บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์ก่อนคุณครูหญิงก็ให้เรียนไปฝึกอ่าน ในบทเรียนกันใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมานะคะ ฝึกอ่านอธิบายเพิ่มเติม ความรู้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือควบคู่กับดูวิดีโอเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเปิดหนังสือภาษาปาตีกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ในเรื่องของคำกริยานะคะอ่านและสังเกตประโยคต่อไปนี้ นำครูนะคะ ครูให้ดาวนักเรียนที่ทำงานเรียบร้อยที่เป็นตัวสีม่วงนะคะ เป็นคำกริยานะคะ เด็กชายต้นไทรคัดค้านชื่อของกลุ่ม นักเรียนขีดกากบาทลงในบัตรลงคะแนน นักเรียนหย่อนบัตรลงไปในกล่อง ครูและนักเรียนช่วยกันนับคะแนนเสียง คนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้าห้อง เจ้าจุดกระโดดลงมาจากม้าที่นั่ง ต่อไปนะคะ ไฟฟ้าในห้องดับหมดทุกดวง คำว่าให้ทำงาน คัดค้าน ขีด หย่อน นับ ได้ เป็น กระโดด ดับ เป็นคำที่แสดงการกระทำและสภาพของคน สัตว์ สิ่งของ คำที่บอกการกระทำและสภาพของคน สัตว์ สิ่งของ เรียกว่าคำกริยานะคะนักเรียน ต่อไปมาดูคำที่ใช้อำและ ไอนะคะ ฝึกอ่านและเขียนคำที่ใช้อำและไอนะคะ การทำงานจะสำเร็จได้เพราะสามัคคี โทษนะคะ ฝึกอ่านและเขียนคำที่ใช้อำและ กำนะคะนักเรียน มับด้วยนะคะครูอ่านผิด การทำงานจะสำเร็จได้เพราะสามัคคี เด็กสองคนนี้มีน้ำใจ และจะเป็นกำลังสำคัญให้ครูวรรณา คุณอัมพรเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนสายสัมพันธ์ นี่ก็คือฝึกอ่านและเขียนคำที่ใช้อำ และอำนะคะอำที่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปมาดูนะคะ คำที่ใช้ไอ ม้วนไม้ม้วนนะคะ สระไอไม้ลายนะคะ และไอนะคะ อ่านและต้องบทร้อยกรองคำที่ออกเสียงไอและใช้ไอไม้ม้วนนะคะ ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ไวใจ เอาใส่ออมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใคร่เคียง เล่าต้องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดีนะคะอ่านบทร้อยกรองนะคะสระไอไม้ม้วนเนี่ยมีทั้งหมด20คำนะคะอีกครั้งนะคะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้ของคอไขว้ใจเอาใส่ออมิหลงไหลใครขอดูจะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใคร่เคียงเล่าต้องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดีนะคะคำว่าผู้ใหญ่นะคะสระไอไม้ม้วนนะผ้าใหม่สะใภ้ ต่อไปนะคะคำว่าใฝ่ใจ ใส่นะคะ คำว่าหลงไหลใครนะคะใด ใน ใช่ ใต้ บ้าใบ้ใยบัว ใครนะคะนี่ก็คือ สระไอไม้คำที่มีสระไอไม้ม้วนนะคะต่อไปอ่านคำที่ออกเสียงไอและใช้ไม้มาลายนะคะเช่นไต่ถามน้ำไหลน้ำแข็งใส ไปไหน ผ้าไหมร้องไห้ลำไยไวไฟ ต่อไปมาดูนะคะอ่านคำที่ออกเสียงไอและใช้ไอเช่นประเทศไทยมียอยักษ์สะกดนะคะประชาธิปไตยไตมียอยักษ์สะกดนะคะต่อไปอ่านคำที่ออกเสียงไอและใช้ไอที่มียอยักษ์สะกดนะชัยชนะ โรคภัยมาลัยวัยเด็ก วินัยสงสัยเอาให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ2หน้านะคะแล้ววันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนนะคะไปคัดบทร้อยกรองนะคะอ่านในเรื่องของไม้ม้วน20คำนะคะลงในสมุดแล้วส่ง ในรายส่วนตัวครูหญิงนะคะคัดลงในสมุดนะคะให้นักเรียนเขียนตัวครึ่งบรรทัดนะคะวันนี้ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะเขียนว่าคัด สระไอไม้ม้วน20คำนะคะเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างส่งให้นะคะแล้วก็เขียนชื่อชั้นโรงเรียนให้เรียบร้อยนะคะวันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์